สิ้นสุดการรอคอย ครับอยู่กับผม BESTBINZ ครับ สิ้นสุดการรอคอยวันนี้ของมาแล้วนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะแกะเลย โอ้โห เจ้าช่วย กล่อง โอ้โห แพ็คอย่างดีนะฮะ นี่มี Thisshop ให้ด้วย นี่ มาแล้วครับ ว้าว กล่องใหญ่มาก สองฝ่ามือเลย นี่นะ โอ้ bubble แน่นจัด กล่องมันบุบหรือมันเป็นดีไซน์กล่องวะ กล่องมันบุบหรือมันเป็นดีไซน์กล่องวะท่านผู้ชม เนี่ยมันเป็นแบบมันเป็นโค้งๆมันน่าจะบุบ แล้วเราไม่ซีเรียสนะฮะ ขอแค่ของข้างในยังดีอยู่ก็พอ ว้าว my god โอ้ ASUS 5060 จาก Advice ด้วยประกัน เอเซนตินะฮะ ใช่วะใช่ มันบุบนิดนึงนะฮะ ไม่ซีเรียสมันจะของค้างสต็อกหรือเปล่า ไม่ชัวร์นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในเลยดีกว่า วันนี้เขามีเทป Advice แปะให้เรียบร้อย มีบอกหมดนะฮะ แกะฝั่งไหนดี แกะฝั่งนี้ดีกว่า ชืบ คัตเตอร์ผมติดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้มือสั่นหมดละ แล้วเปิดออกมาครับ มีบุบนิดนึง แกะออกมา โอ้โห นี่ พรีเมียม ASUS Insert Incredible นะฮะ เราเปิดดูข้างในกัน ว้า พรีเมียมจัด วันนี้ถ้าเป็นเจ้าอื่นนี่ไอ้นี่มันติดกับไอ้ตรงนี้นะไอ้แผ่นด้านบนเนี่ย นี่เขาทำมาแบบว่าให้ติดกับเลยโอ้โห โอ้ มีน้ำหนักครับ โอ้ backplate สุดยอด ผมจะแกะให้เบาที่สุด คัตเตอร์เถอะเหนียวมากครับท่านผู้ชม ไม่ค่อยคมเลยเว้ย ค่อยๆออกมา การ์ดจอ ว้าว มีพัดลมพอดีมันติวๆ อ๋อกลิ่นอิเล็กทรอนิกส์นี่มัน สุดยอดจริงๆกลิ่นอุปกรณ์ อ๋อซูสองทีอ๋อ <laughs> นี่ฮะ แล้วก็ลอกพลาสติกออกนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะลอกจากตรงนี้ก่อนปึ๊บมันติดอันนี้อ่ะ เอาออกได้ไหม อึ๊บ ดูข้างในเป็น HDMI นะฮะ มี4รูครับ พอร์ตมี4รู เป็น Display Port 3 แล้วก็ HDMI 1 แล้วก็ลอกออก เราก็ลอกข้างหลังต่อครับ ลอกได้ไปเนี่ย ลอกตรงไหนวะ ผมหาจุดลอกไม่เจอ นี่ไงเขามีนี่ P mode กับ Q mode น่าจะเป็น performance กับ quiet mode นะฮะ โหมดเงียบ ผมไม่รู้ตรงไหนแต่ผมเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่ พอๆกันเลย แกะตรงไหนวะ <laughs> ดูไม่รู้จุดแกะเฉยเลย อ๋อตรงนี้ตรงนี้ มันจะแกะได้นะฮะตรงนี้ ลอกออกโอ้ ข้างในมันแบบมันกริบจริงๆนะครับผู้ชม นี่ ค่อยๆลอกออก โอ้โหดำแบบ ดำเงา โอ้โหเงาจัดเลยอ่ะ สติกเกอร์ตรงพัดลมเลยครับ นี่ อีกตรงนึงครับ นี่ เดี๋ยว backplate ข้างหลัง มันออกไงวะ ตรงนี้ดำเงากริบเลยครับท่านผู้ชมนี่ GeForce RTX ASUS อ่ะเนี่ยแล้วก็มีจ่ายไฟ8 พิน แกะจะได้วะ อ๋อนี่ได้แล้ว มันต้องมุมนี้ต้องใช้เล็บหน่อย ว้าว มันเนียนดีมากครับ โอ้โห สวยงามจริงครับ ว้าว เอาว่า สวยครับ ส่งมาโอเคเลย นี่ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ มาแกะให้ดูเฉยๆ เดี๋ยวเราจะค่อยรีวิวตอนเล่นมันดูนะฮะ สวยจริงๆเลย